ร็อคโค่สีแดง เกียร์ออโต้ วีคอร์สสีส้ม เกียร์ออโต้โฟร์วิน เป็นคุณ คุณจะเลือกอะไร เลือกอะไร เลือกอะไร
โอ้ยใจเย็น
ตอบมา ตอบมาเดี๋ยวนี้จะตอบไม่ตอบ
ยังแม่นดุแท้
มา เอาจากร็อคโค่สีแดงก่อนมานะสีสันสวยงามนะเกียร์ออโต้เบาะปรับไฟฟ้า ปุ่ม push start ไมล์สามหมื่นกิโลเมตร รถใหม่ต้องมีล้านกว่า วันนี้ไม่ขาย ขายสองล้าน <laughs> หยอก โอ้ยเรียนหลายเจ็บท้อง roll bar ของร็อคโค่สติกเกอร์ร็อคโค่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครอบไฟท้ายแบบพลาสติกนะอันนี้เป็นแต่งพิเศษ ฝาถังน้ำมันพลาสติก ถ้วยรองพลาสติกนะแต่งมาจากศูนย์นะมาดูราราคาและค่าตัวของเขา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสอง รถแค่ปี สอง ปีนะจากรถใหม่ล้านกว่า มาดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องเดิมๆจากศูนย์นะคานหน้า แอล อาร์ อยู่ครบนะเครื่องสวย จะว่าเครื่องขาวไม่ได้นะ เครื่องแดง <laughs> มา V-Cross โฟร์ Wheel Auto Max Style Off Road Racer แดงเบาะปรับไฟฟ้า multifunction พวงมาลัยนะ โฟร์ Wheel ขับท็อปสุดของ Isuzu นะของแต่งเต็มลำ ตัว M สี่คูณสี่ ล้อแม็ก ที สามเจ็ด ยางใหม่ สี่ เส้น เบาะหนังสีน้ำตาลภายในเหมือน มิว เอ็กซ์ รถปี ยี่สิบ เก่ากว่ารีโวสองปี ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ราคาจะถามหลายรอบ เพราะถามรอบสองจำไม่ได้
ทำไม
<laughs> ต้องกลับไปดูใหม่ <laughs> เพราะความจำสั้น <laughs> เพราะฉะนั้นดูแค่รอบเดียวพอ
โอเค
แผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงไม่ขยับ มาจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดนาเฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพออกรถศูนย์บาทไอเสมรถซิ่งจัดให้นะซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตซื้อเงินผ่อนฟรีทุกค่าดำเนินการพี่น้อง รับชมอยู่จากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกไอเสมครับเป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสด โคตรสด โคตรสด ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดเลยวัยรุ่น